สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอ.ปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานี จนราเป็นผู้ดำเนินรายการ ในปีนี้นะคะรายการสืบสานภาษามลายูนะคะจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักและเข้าใจชายแดนใต้ผ่านงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้ภาษามลายูผ่านงานวิจัยเกี่ยวกับ เศรษฐกิจกลยุทธ์การทำธุรกิจในชุมชนชายแดนใต้นะคะโดยดิฉันได้หยิบยกงานวิจัยที่ชื่อว่าการเติบโตของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะคะกรณีศึกษาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิญญาเฉิดโฉมนะคะคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็มีคณะคนอื่นๆที่ ร่วมศึกษาด้วยนะคะสำหรับผลการศึกษานะคะเพราะว่ามีข้อเสนอแนะให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service นะคะในพื้นที่ 4 ตำบลเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักธุรกิจนักลงทุนและประชาชนทั่วไปและให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนี่นะคะก็เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการในพื้นที่นะคะโดยให้ส่วนกลางนะคะจัดสรรงบประมาณมาสู่พื้นที่ให้มากขึ้นเพื่อรองรับเรื่องการดูแลสวัสดิการสังคมที่จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะภาษามลายูวันนี้นะคะ adanya usulan supaya menubuhkan pusat one stop service นะคะ adanya usulan supaya menubuhkan pusat one stop service แปลว่ามีข้อเสนอแนะนะคะให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ one stop service นะคะ คำว่า usulan ในที่นี้แปลว่าเสนอแนะนะคะแล้วก็คำว่า menubuhkan แปลว่าจัดตั้งนะคะ pusat one stop service ก็คือศูนย์บริการเบ็ดเสร็จนะคะหรือว่า one stop service นั่นเองนะคะ คำว่า usaha ในที่นี้แปลว่าเสนอแนะนะคะแล้วก็ menubuhkan แปลว่าจัดตั้งนะคะแล้วก็ pusat ก็แปลว่าศูนย์นะคะ ค่ะทวนประโยคภาษามลายูอีกครั้งหนึ่งนะคะ adanya usulan supaya menubuhkan pusat one stop service แปลว่ามีข้อเสนอแนะให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ one stop service นั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ Selamat tinggal. Sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th